สวัสดีครับ ผมคงเคยบ่นเรื่องไฟล์ภาพวิดีโอ หรือว่าสีจากไฟล์ภาพวิดีโอของกล้อง Sony มาบ้างแล้วนะครับ ซึ่ง ปกติเนี่ยผมรู้สึกในความเห็นส่วนตัวล้วนๆเลยนะครับ รู้สึกว่าสีเนี่ยมันจะแหม่งๆ หรือว่าแปลกๆนิดหนึ่งนะครับ โดยเฉพาะใน สอง กรณีก็คือเวลาที่ ถ่าย skin tone นะครับ เวลาผิวของคนเนี่ยกับถ่ายวิวทิวทัศน์ที่มีต้นไม้ใบหญ้าที่เป็นสีเขียวๆเนี่ย ผมจะรู้สึกมากๆเลยว่าสีมันไม่ค่อยถูกใจสักเท่าไหร่นะครับ ก็คือสี skin tone ก็จะไม่ค่อยแบบเป็นธรรมชาติเท่าไหร่นะครับ ส่วนสีต้นไม้ใบไม้ใบหญ้าอะไรเงี้ยมันก็ไม่ค่อยเขียวอิ่มๆเท่าไหร่นะครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะออกไปทางอมเหลืองๆซีดๆนิดนึงนะครับ พอดีวันนี้มีเวลาเนี่ยผมก็เลยลองมาทดลองอะไรนิดหน่อยนะครับ ก็ลองไปถ่ายซีนหรือว่า ฉากที่มีต้นไม้ใบหญ้านะครับ ซึ่งใน Color Mode ของ Sony เนี่ย สมมุติถ้าเราเข้าไปที่ Picture Profile แล้วเราเข้าไปใน Option ของมันเนี่ย ก็จะมีให้เลือก Gamma Mode ใช่ไหมครับ แล้วก็มีให้เลือก Color Mode ซึ่ง Color Mode เองเนี่ยมีทั้งหมดตั้ง เก้า อันเลยนะครับ แล้วก็แต่หนึ่งในนั้นเนี่ยเป็นขาวดำใช่ไหมเพราะนั้นก็เหลือ แปด อันที่เป็นสี วันนี้ก็เลยจะมาทดลองหมดทุกอันเลยนะครับ ในการถ่ายต้นไม้ใบหญ้าว่าเอ้ยแต่ละอันเนี่ยมันมันต่างกันยังไงกันแน่ เดี๋ยวมาเปิด Vector Scope ก่อนละกันนะครับ อ่า Vector Scope ทีนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าอันที่ผมชอบมากที่สุดเนี่ยก็คือโหมด Movie นะครับ Color Mode Movie ซึ่งจริงๆ บางคนอาจจะบอกเอ้ยโหมันสดมากเลยนะครับ สีฉูดฉาดมาก มันเหมือนกับเวลาเราไปเดินซื้อทีวีตามห้างแล้วมัน เปิดพวกตัวอย่าง วิดีโอไว้นะครับ สีมันก็สดสดสดใสอะไรประมาณนี้นะครับ แต่จริงๆ พูดจริงๆ เรื่องความสดอะไรพวกนี้ผมไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่นะครับ ผมสนใจการไล่โทนแล้วก็เฉดสีต่างๆ มากกว่านะครับ เพราะว่าไอ้สดไม่สดเนี่ยเราแก้ได้ไม่ยากนะครับ เราก็แค่มาที่ไฟล์ภาพแล้วก็สามารถดึง saturation ใช่ไหมครับมันสดเกินไปก็ดึงให้มันนะครับสดน้อยลงแล้วก็เพิ่ม vibrance อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้พวกนี้มันแก้ไม่ยากนะครับ แต่ว่าสิ่งที่แก้ยากมากๆเลยเนี่ยก็คือการไล่เฉดสีต่างๆนะครับ อย่างสมมติก่อนอื่นเลยเราลองไปดูไอ้พวกโหมด S S-Gamut ต่างๆก่อนละกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น S-Gamut S-Gamut สาม Cine หรือว่า S-Gamut สาม ธรรมดาเนี่ย จะสังเกตอย่างหนึ่งเลยว่าถ้าเราดูตรง Vector Scope เนี่ย สีแต่ละหลายๆเฉดเนี่ยมันถูกบีบอัดเข้ามากลายเป็นเหมือนเฉดสีเหลืองไปหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น S-Gamut นะครับ อ่า S-Gamut สาม Cine นะจะสังเกตว่าเฉดสีเนี่ยมันถูกบีบไปเป็นสีเหลืองมากๆเลยนะครับ ซึ่งต่อให้เรามาปรับ saturation อะไรเงี้ย มันมันก็ไม่ได้ละใช่ไหมผมผมดึงมาเนี่ยไอ้สีที่มันออกทางเหลืองๆมันก็เหลืองเข้าไปใหญ่นะครับ ซึ่งมันก็จะเพี้ยนๆแหม่งๆนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราลองมาเทียบกับโหมด movie เนี่ย จะสังเกตเลยว่ามันจะไล่เฉดสีเนี่ยได้กว้างกว่า มันจะเก็บเฉดสีมาเหมือนครบกว่ามากเลยนะครับ มันจะไม่บีบเข้าไปเป็นสีเหลืองหมดนะครับ อย่างสมมุติในฉากฉากนี้เราก็จะมีต้นไม้นะครับ ซึ่งมันก็จะออกไปทาง สีส้มๆหน่อยนะครับก็เหมือนสีผิวคนนะครับสีน้ำตาล มันก็จะอยู่ระหว่างสีเหลืองกับแดงนะครับมันก็จะมีบางอันที่บางพิกเซลที่อยู่ประมาณนี้ใช่ไหมครับแล้วก็จะมีสีเหลืองของดอกไม้นะครับมันก็จะอยู่สีเหลือง แล้วก็บริเวณใบไม้เนี่ยมันก็จะมีใบไม้มันก็มีสีหลายเฉดใช่ไหมครับตั้งแต่แบบสีเขียวล้วนเลยที่อยู่ตรงนี้ ไปจนถึงบางบางใบเนี่ยมันก็อาจจะแห้งๆหน่อยก็จะอยู่ระหว่างเขียวอมเหลืองใช่ไหมครับซึ่งจะสังเกตว่าใน Color Mode Movie เนี่ยมันเก็บเฉดมาครบครบเลยนะครับดูใน Vector Scope ของเราเนี่ยมันกระจายมีทุกโทนสีเลยใช่ไหมครับซึ่งอันเนี้ยมันก็ก็แก้ไม่ยากนะครับเราก็ปรับความสดความ ให้สดน้อยสดมากอะไรเงี้ยไม่ยาก แต่สมมุติถ้าเกิดเราถ่ายมาเป็นโหมด S-Gamut แล้วเนี่ยซึ่งจริงๆตอนแรกเลยที่ซื้อกล้องมาเนี่ยมันก็จะมี Picture Profile S-Log เนี่ยมันจะชอบใช้ Color Mode S-Gamut ใช่ไหมแล้วผมก็ถ่ายมาบ่อยมากเลยก็รู้สึกว่าทำไมสีมัน <laughs> มันไม่สวยเลยมันแบบมันมันแย่มากๆนะครับอันนี้คือความเห็นส่วนตัวผมล้วนๆเลยนะครับ แต่ผมไม่ชอบสีโทนแบบนี้เลย ก็ตอนหลังเนี่ยก็เลิกใช้ไปละใช่ไหมก็มาเปลี่ยนมาใช้ Still ซึ่ง ต้องบอกเลยว่าเออมันก็ช่วยได้เยอะนะครับ แต่หลังจากที่มาทดสอบวันนี้ผมคิดว่าผมคงจะเริ่มใช้โหมด Movie เนี่ยบ่อยขึ้นละ ทีนี้ถ้าใครเพิ่งซื้อกล้อง Sony มาหรือเพิ่งเริ่มใช้เนี่ยครับ ก็จะสังเกตว่าในเวลาถ่ายวีดีโอเนี่ยมันจะมี Picture Profile ให้เลือกใช่ไหมอาจจะประมาณหนึ่งถึงเก้าอะไรประมาณนี้ใช่ไหมซึ่งแต่ละ Picture Profile เนี่ยเขาก็จะมี setting ตั้งมาจากโรงงานเลยนะครับ อย่างสมมติหนึ่งเนี่ยเขาอาจจะใช้ Gamma Mode เป็น still นะครับอาจจะ Color Mode เนี่ยอาจจะเป็น S-Gamut สาม นะครับ Picture Profile สอง อาจจะเป็น Gamut Gamma Gamma Mode เนี่ยอาจจะเป็น S-Log สาม นะครับ Color Mode อาจจะเป็น Still อะไรก็ว่าไป อันนี้ก็ยกตัวอย่างเฉยๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราไปใช้พวก ค่า default ที่เขาตั้งมาจากโรงงานเฉยๆเนี่ย มันก็จะมีหลาย Picture Profile เหมือนกันที่ใช้พวก Color Mode เป็น S-Gamut อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ ซึ่งถ้าเวลาถ่ายมาเนี่ยผมเองก็ไม่ชอบเลยนะครับ แล้วก็หลายๆคนผมเชื่อว่าคงไม่ชอบเหมือนกัน เพราะสีมันจะแหม่งๆนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเวลาครั้งหน้าที่ไปถ่ายเนี่ย ก่อนอื่นเลยเราเลือก Picture Profile ไหนเนี่ย เราก็ลองกดเข้าไปนะครับใน Option ของมัน แล้วก็ไปดูซิว่ามันใช้ Color Mode อะไรอยู่ใช่ไหมทีนี้เราก็สมมุติถ้ามันใช้ S-Gamut อยู่เนี่ย เราก็อาจจะไปลองเปลี่ยนจาก S-Gamut เนี่ยไปเป็น Color Mode อื่นๆ ที่ที่เราจะมาลองอันนี้นะครับ ซึ่งสำหรับผมเองเนี่ยก็จะชอบมากสุดก็จะเป็น Movie กับ ITU เจ็ดศูนย์เก้า Matrix นะครับ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราลองมาดูไล่กันทีละอันเลยแล้วกันว่าความแตกต่างมันเป็นยังไงนะครับ ก็คือ Movie อย่างที่บอกไปแล้วนะครับ มันก็จะไล่เก็บเฉดสีเนี่ยมาครบเลยนะครับ มากว้างๆใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้าเราลองมาดู Still เนี่ย จะสังเกตเห็นว่าเอ้ยนะครับ โทนสีมันเริ่มโดนบีบแล้วนะครับ มันจะโดนบีบจากที่เขียวมาถึงตรงนี้ มันก็โดนบีบเข้าไปให้ใกล้สีเหลืองมากขึ้นนะครับ ไอ้ตรงบริเวณต้นไม้ตรงนี้ที่เป็นสีส้มๆเนี่ยก็ถูกบีบให้ไปสีเหลืองมากขึ้นเหมือนกันนะครับ แล้วก็ความสดเนี่ยมันก็จะเหมือนเน้นให้สีเหลืองเนี่ยสดกว่าเพื่อนนะเพราะฉะนั้นสมมุติถ้าเราเพิ่ม saturation มาเนี่ยอ่ามันก็จะเริ่มแบบมันจะติดเหลืองนิดนึงนะครับอ่าสมมุติเรามาเทียบกับตรงนี้ จะสังเกตว่าบริเวณพวกต้นไม้อะไรเงี้ยมันก็จะดูนะครับมันจะเป็นเหมือนธรรมชาติกว่านะครับ อันนี้ก็ไม่รู้อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะครับ <laughs> อย่างสมมุติข้างหลังข้างหลังเนี่ยมันก็จะเป็นยังเขียวๆอยู่ใช่ไหมครับถ้าอันนี้มันก็จะเริ่มอ่าเริ่มอมเหลืองมากขึ้นแล้ว ซึ่งในภาพนี้มันจะโอเคแหละ เพราะว่าเราถ่าย ดอกไม้สีเหลืองมาใช่ไหมครับซึ่งเพราะฉะนั้นถ้ามันไป ไป boost ให้สีเหลืองมันสดขึ้นไปอีกเนี่ยมันก็อาจจะก็สวยไปอีกแบบนะครับแต่ในฉากสมมติทั่วไป ที่เราจะไปถ่ายสมมติไม่มีดอกไม้สีเหลืองมีดอกไม้สีฟ้าอะไรเงี้ยมันก็อาจจะอาจจะไม่ work เท่าไหร่นะครับทีนี้โหมดเอ่อ cinema เนี่ยก็ยิ่งโดนบีบเข้าไปใหญ่เลยนะครับจะสังเกตว่าจาก movie กว้างขนาดนี้ใช่ไหมครับพอมา still เนี่ยเริ่มบีบเข้ามาเริ่มแคบลงแล้วใช่ไหมพอ cinema เริ่มแคบเข้าไปอีกนะครับเริ่มไปแบบ จะเหลือจะแต่เฉดสีเหลืองละนะครับแต่คงไม่แย่เท่า S-Gamut หรอกนะครับแล้วก็เหมือนเดิมไอ้สีเหลืองๆเนี่ยมันก็จะเน้นสดกว่าเพื่อนนะครับแต่ทีนี้สมมุติถ้าเราถ่ายมาเนี่ยก็อาจจะแบบเออมันก็สวยดีนะนะครับมันดูแบบว่าจืดๆดีเหมือนกับเวลาดูหนังส่วนใหญ่เขาจะเกรดให้มันจืดๆหน่อยสีไม่จัดจ้านมากนะครับไม่เหมือนแบบโฆษณาทีวีอะไรอย่างนี้แต่เรื่องความสดหรือความไม่สดอะไรเงี้ยอย่างที่บอกนะครับเรามา ทำทีหลังเนี่ยไม่ยากใช่ไหมแต่สมมุติถ้าเกิดเราจะมาเอ้ยบอกว่าไม่อยากได้จืดๆแบบนี้ละจะเพิ่มให้มันสีมันสดใสหน่อยเนี่ยพอเพิ่มขึ้นมาปุ๊บเนี่ยโอ้มันจะแบบ มันจะอมเหลืองเลยนะครับซึ่งไออันเนี้ยแก้ยากกว่านะครับจะมาลดให้แบบว่าจากโทนสีที่มันถูกบีบไปแล้วไม่ค่อยเหลือสีเขียวไม่ค่อยเหลือสีส้มเนี่ยจะมาแก้ให้มันกระจายตัวออกมาให้มันมีทั้งสีเขียวสีส้มแล้วก็สีเหลืองในปริมาณที่เท่าๆกันเนี่ยอันอันนี้จะลำบากกว่านะครับทีนี้อันต่อมาก็จะเป็น Pro นะครับ Pro เนี่ยก็จะคล้ายๆกับ Still เลยนะครับเพียงแต่ว่าเฉดสีต่างๆมันจะถูกหมุนมา ในล้อสีเนี่ยมันจะถูกหมุนมาทางสีฟ้ามากขึ้นนิดหนึ่งใช่ไหมเพราะนั้นถ้าเป็นสีเหลืองอยู่ก็จะอมเขียวขึ้นหน่อยถ้าเป็นใกล้ๆเขียวแล้วมันก็จะถูกหมุนให้เป็นเขียวนะครับก็แล้วแต่ว่าเราต้องการจะ ใช้เฉดสีประมาณไหนในภาพของเราใช่ไหมจะสังเกตว่าอันเนี้ย Pro เนี่ยมันหมุนมาทางนี้นะครับ แต่ส่วน Still เนี่ยมันก็จะหมุนขึ้นไปทางด้านสีแดงนะครับก็จริงๆรูปทรงของกราฟเนี่ยคล้ายๆกันเลยเพียงแต่ว่าก็แล้วแต่ว่าเราต้องการเฉดสีไหนนะครับส่วนอย่างที่บอก ITU เจ็ดศูนย์เก้า Matrix เนี่ยก็จะเป็นอีกอันหนึ่งที่คล้ายๆกับ Movie นะครับความกว้างของกราฟเนี่ยถือว่าสูสีกันนะครับ Movie อาจจะกว้างกว่าหน่อย แต่ว่า ITU Matrix เนี่ยมันจะเหมือน ถูกดันไปทางสีแดงนิดหนึ่งใช่ไหมแต่ว่า Movie เนี่ยมันจะถูกดันลงมาทางสีเขียวมากกว่านะครับก็เหมือนเดิมขึ้นอยู่กับความชอบว่าในภาพภาพนี้เราอยากจะให้มัน เฉดสีมันอาจจะบิดไปทางไหนอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่า โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยในอนาคตต่อไปผมคิดว่าผมจะเริ่มลองใช้ Color Mode ITU เจ็ดศูนย์เก้า Matrix กับ Movie เนี่ยให้บ่อยขึ้นกว่าเดิมละโอเคนะครับเพราะฉะนั้นครั้งหน้าถ้าผมมีโอกาสเนี่ยเดี๋ยวก็จะไปทดลองเพิ่มนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยผมคิดว่า Color Mode ที่ผมชอบมากที่สุดเนี่ยคือ Movie กับ ITU เจ็ดศูนย์เก้า ใช่ไหมครับแต่ว่าแน่นอนในฉากฉากเนี้ยมันมีแค่เฉพาะต้นไม้ใบหญ้าดอกไม้เท่านั้นเองนะครับซึ่งมันก็จะออกไปทางเฉดสีเขียวๆเหลืองๆส้มๆนะครับแต่นี้เวลาเราถ่ายฉากจริงๆเนี่ยบางครั้งเราอาจจะมีวิวต้นไม้แล้วข้างหลังเนี่ยข้างบนอาจจะเป็นท้องฟ้าสีฟ้าๆก็ได้ใช่ไหมหรือว่าเราอาจจะมีต้นไม้แล้วมีพิธีกรยืนอยู่ก็จะมีสี skin tone ใช่ไหมเพราะฉะนั้นครั้งต่อไปเนี่ยผมก็จะลองดูด้วยว่าไอ้ color mode ต่างๆเนี่ยมันกระทบกับ ท้องฟ้าหรือว่า skin tone ของคนยังไงนะเพราะว่าสมมติ Color Mode Movie กับ ITU เจ็ดศูนย์เก้า เนี่ยอาจจะสวยมากเลยสำหรับต้นไม้ใบไม้อะไรอย่างนี้ แต่ว่าพอไปถ่ายท้องฟ้าเนี่ยโอ้โหกลายเป็นสีฟ้ามันแบบเพี้ยนไปสุดๆ หรือว่าสี skin tone ของคนเนี่ยแบบไม่สวยเลยใช่ไหมเพราะนั้นเดี๋ยวถ้ามีโอกาสคราวหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะไปทดลอง อีก สอง อย่างอันนั้นนะพอดีวันนี้เนี่ยมันเป็นวันที่ผมไปถ่ายมันเป็นวันที่เมฆค่อนข้างเยอะนิดหนึ่งนะครับก็เลยไม่สามารถทดลองแบบว่าถ่ายมีทั้งต้นไม้ใบหญ้าแล้วก็ท้องฟ้าสีฟ้าได้นะครับมันก็เห็นเป็นเมฆสีขาวหมดเลยนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์บ้างนะครับสำหรับใครที่ใช้กล้องโซนี่ถ่ายวีดีโออยู่ก็ลองไปทดลองกันดูแล้วกันนะครับแล้วถ้าเกิดได้ผลที่แตกต่างกับที่ผมเจอเนี่ยยังไงก็ลองมา มาแชร์กันแล้วกันนะเพราะผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็มีปัญหากับ <laughs> Color Mode ต่างๆของ Sony เหมือนกันแบบใช้โหมดไหนดีทำไมสีมันเพี้ยนๆอะไรอย่างนี้นะครับก็ถือว่าช่วยๆกันแล้วกันนะครับยังไงวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับก็สวัสดีครับ